โอเคครับก็อยู่กับสวนทดลองใน อี พี ที่ยี่สิบสี่ part สอง part ที่สองนะ โอเค เมื่อกี้เราเจอกุญแจสีแดงนะ ใช่ กุญแจสีแดง อุ๊ย เราต้องตั้งได้ดอกกันนะ ลืมไป อ๋อ มันไม่มาว่ะ โอเค นั่นหนึ่งสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค น่าจะไปด้านล่าง เราจะไปหากุญแจสีแดงของเรากันดีกว่านะทุกคน ไม่ เอ้า อะไรวะ ปิดประตูไปแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรวะ มีแค่หลวงปู่โต๊ะเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ เออ ขออภัย <laughs> พูดเล่นนะ อย่าดราม่านะ มีแค่หลวงปู่โต๊ะเท่านั้นที่ช่วยผมได้ หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะเท่านั้น ที่ช่วยผมจากเจ้าผีนี่ได้ ไม่นะ ชีวิตสุดท้ายแล้ว ปะโถเอ้ย part two มันจะสั้นแค่นี้เหรอ มันจะเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้ เชี่ย เห็นไหม ด้วยวิชาของหลวงปู่โต๊ะ มันทำอะไรผมไม่ได้
Do you want to play hide and seek?
โอเค นับหนึ่งสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวต้องไปเป็นสเต็ปนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยลงปุโต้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  ไม่ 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 มันจบแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผีมันหัดขับรถเหรอเฮ้ยตรงนี้มีลูกกระสุน หรือว่าเราจะยิงผีหัวแบะได้จริงๆวะเนี่ย เฮ้ยนั่นนายปืนติดที่รถอยู่อะ ว้าว มันก็สปอยเราเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว อี พี หน้าผมจะต้องประกอบปืนให้ได้ เตรียมหัวแบะแน่พี โอเคครับก็จบไปกับคลิปนี้ ใน อี พี ที่ยี่สิบสี่ part สองนะ part สองสั้นหน่อยสี่นาที แต่คือแบบ โอ้ย เธอทำฉันเสียใจ ลองเพลงมาโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็กดติดตามให้ด้วย มี TrueMoney Wallet ให้สนับสนุนด้วยนะ โอเค แต่ผมไม่ได้ทำหรอกบอก <laughs> บอกไว้เฉย แต่ถ้าทำแล้วจะมาใส่ทีหลังโอเคครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย